เฮ้ยแสงสีทองเฮ้ยทุกคนแสงสีทอง เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมMEMARTอีกเช่นเคยวันนี้เรามาเล่นเกม Genshin Impact กันนะครับผมพอดีว่าเกมนี้เนี่ยมาใหม่แล้วก็กำลังฮิตนะครับเพราะว่าน่าเล่นมากเลยเพราะว่าเป็นเกม Open World นะครับผมก็เลยลองเล่นนิดนึงนะครับผมตอนนี้ผมจะมาสุ่มกาชาให้ทุกคนดูนะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า แต่เห็นเขาว่าเกมนี้คือสุ่มคุ้มมากนะมีทั้งอาวุธตัวละครด้วยนะ คือของที่ดีสุดก็จะเป็นแบบพวก5ดาวนะ เดี๋ยวผมมาดูกล่องอันนี้ก่อนดีกว่ากล่องสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะคือมันจะ10ครั้งแค่8เหรียญเองอะคือคุ้มมากเลยปกติเดี๋ยวแค่ตั้ง10เหรียญนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้อะไรนะผม เคโคตรสวยนี่คือการสุ่มครั้งแรกของผมเลยนะ โอ้มีแสงสีม่วงด้วย อะไรเอ่ย ดาบ เหมือนจะไม่โหดปะ เหมือนมันจะไม่โหดปะ คือแสงมันไม่ยิ่งใหญ่อะทุกคน อันนี้เป็นสมุดนะสมุดเวท ดาบ อันนี้น่าจะเป็น กระบองยักษ์ดาบใหญ่หรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยผมได้ตัวละคร โอ้ยเค โคตรเท่เลย4ดาวอะครับน้องๆเฮ้ยโคตรดีใจอะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะโอ้อันนี้หอกไม่อะผมไม่อยากได้แล้วผม ตัวละครนี้โคตรเท่เลยว่ะ ผมได้ตัวผู้หญิงมานะ นี่นะครับผมตัวละครที่ได้มาเมื่อกี้นะครับเป็นธาตุหินนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาใช้อาวุธอะไรนะตัวนี้ คือแบบอย่างน่ารักอะเป็นผู้หญิงนะชื่ออะไรเนี่ย โนเล่เหรอไม่แน่ใจอ่านไม่ค่อยออกอ่านผิดก็ขออภัย ดูตรงไหนว่าใช้อาวุธอะไรอ่ะ มันจะเป็นดาบนะเมื่อกี้เห็นแบบ เฮ้ยเรายังเหลือการสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย ผมว่ามันต้องซ้ำว่ะมันต้องซ้ำว่ะ อะไรอ่ะใช้640อัน อ๋อ ผมสุ่มเลย มา แสงสีม่วงนี่คือ4ดาวใช่ไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ธนูไม่ใช่ ธนู3ดาว ผมกดข้ามเลย ไหนว่า4ดาวผม เฮ้ยไม่มีเลยเหรอหลอกปะเนี่ย เฮ้ยดาบใหญ่โคตรเท่เฮ้ยอันนี้เท่จริงดาบแดงด้วย อย่างเฟี้ยวเฮ้ยโอ้ยผมได้อะไรเฮ้ยได้ตัวละครทุกคนบาบาร่า โคตรฟุ้งฟิ้งเลยอะไอดอลปะนี่เฮ้ยได้ตัวโอ้ยเคตัวนี้โคตรเท่ อย่างเหลืองทองอะครับเซ็กซี่มากเลยตัวเนี้ย เราได้แต่สาวๆมานะ ผมยังไม่เคยได้ตัวผู้ชายเลย นี่เท่เท่เท่ สวยสวยสองตัวเลยผมว่าคุ้มแล้วแหละรอบเนี้ย อันนี้บาบาร่านะครับผม เป็นธาตุน้ำนะ เฮ้ยโหดโหดผมว่าน่าจะโหดแหละ skill เขาเป็นคาถาเวทเหรอ เฮ้ยสวยสวยผมเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้คือแจ่มแจ่มแมวเลย ไหนดูอีกตัวชี้ เฮ้ยเขาเป็นใครอะธาตุหิน ความมั่งคั่งของเธอไม่มีผู้ใดเทียบเทียนได้เฮ้ยเขาคือโอ้โหอาซอใหญ่นี่เอง ผู้สาวแห่งความรวยนะโอ้โหดูดีดูดีเวอร์ ทองอลาม เฮ้ยผมว่าโคตรคุ้มอ่ะรอบเนี้ย ผมไม่ได้เสียตังค์เลยผมไม่ได้เติมตังค์สักบาทนะผมบอกเลย คือผู้เล่นใหม่น่าจะได้ทุกคนนะแล้วก็อันนี้ดาบ ใหญ่นะไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะผมก็ยังเล่นไปไม่ค่อยไกลนะ เดี๋ยวเราน่าจะสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราเหลืออะไรบ้างนะ อันนี้ไม่น่าได้แล้วแหละ แต่ตัวผมแดงก็เท่นะผมอยากได้มากเลย เอ้า เฮ้ยมือลั่นผมยังไม่ได้กดเลย เฮ้ยแสงสีทองเฮ้ยทุกคนแสงสีทอง อะไรอ่ะผมได้อะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ปะ ผมกดข้ามก่อนแล้วจังหวะเนี้ย อะไรอ่ะสีทองนี่คืออะไร5ดาวปะ อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เอานี่มัน4ดาว เอาทองไม่ได้5ดาวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย5ดาวมาจริงอุ้ย5ดาวมาจริงทุกคนธนู โคตรเทพเฮ้ยผมเฮ้ยโคตรโชคดีเฮ้ยผมกดครั้งแรกนะเนี่ย โอ้โหธนู5ดาวเอมอสโบอย่างเท่เพิ่มความเสียหายเมื่อตอนปกติและตอนเล็ง 12% เฮ้ยโหดเกินปะเนี่ยอะไรอะปล่อยลูกธนูก็แรงอีก 8% อีกเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องเกิน โอ้โห เฮ้ยผมว่าคุ้มแล้วคือแบบโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มตั้งแต่ตัวละครแล้วนี่ก็มาคุ้มธนูอีกอะผมแบบโอ้โห เฟี้ยวอ่ะดีใจอ่ะดีใจมากครับผมบอกเลย ได้อะไรมาอีกอ่ะ ชอบมากอ่ะ เดี๋ยวไปลองใส่กันดีกว่าไม่มีแล้วมั้งไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วมั้ง อันนี้ผมไม่น่าจะสุ่มแล้วผมไม่มีตัวอะไรอยากได้ เดี๋ยวก็ถ้าใครอยากให้ผมสุ่มเอางี้ดีกว่าถ้าใครอยากให้ผมสุ่มนะคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะเดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับมันดีเนี่ยเดี๋ยว มีคลิปหน้าแน่นอนเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมบ๊ายบาย see you again
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรงกลางหัวใจ